อายุเท่าไหร่แล้ว
อืม
อายุเท่าไหร่
อืม
อายุเท่าไหร่
กามิน thirty-one.
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด
ทำไมยังพูดไทยไม่รู้เรื่องเลย
อืม
หึ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวด้อมชาลีกามินด้อมแพนด้าด้อมเดซี่ วันนี้นะคะกามินชาลีต๊กงานต๊กงานคู่เลยนะคะแต่ว่าก็มาไลฟ์นะคะชาลีไลฟ์อยู่ใน
Yes, Charlie really
อยู่ในแอปฟ้านะคะทุกคน ชาลีไลฟ์อยู่ในแอปฟ้าไปดูได้นะคะก็ควงคู่ออกไปกินข้าวก็มีแซวกันนิดๆหน่อยๆนะคะสำหรับวันนี้แอดมินก็ว่างทุกคนที่สวิตเซอร์แลนด์อากาศไม่ดีค่ะไม่สามารถที่จะออกไปตีกอล์ฟได้ ก็เลยอยากจะนั่งเมาท์มอยนิดหน่อยเพราะว่าช่วงนี้แอดทุกคนก็เห็นนะคะว่าแอดไปติดตามนะคะจักรวาลชาลีอีกหนึ่งคนก็คือจินรถแห่นะคะเอาคลิปมาให้เพื่อนๆได้ดูแน่นอนนะคะมีจินก็จะต้องมีพูดถึงพี่ก้องห้วยไร่หลายคนก็รู้นะคะว่าพี่ก้องเนี่ยเขาสนิทกับแน็กชาลีมาก เพียงแต่ว่าอาจจะมีนะคะด้อมบ้านชาลีกามินบางคนนะคะก็แอนตี้พี่ก้องห้วยไร่นะคะถึงขั้นคอมเมนต์ในช่องของแอดนี่แหละแต่รู้สึกว่าคอมเมนต์จะหายไปแล้วหลายคนก็น่าจะเห็นอยู่น่าจะแบบลบคอมเมนต์เองนะคะเพราะแอดไม่ได้ลบก็เขามาคอมเมนต์ประมาณว่า ถ้ากามินชาลีนะคะคบหานะคะเป็นเพื่อนกับก้องห้วยไร่เนี่ย เขาจะไม่ติดตามนะคะเขาจะแบนโอ้โหก็สำหรับแอดก็อยากจะบอกว่า ตามสบายเลยเด้อ ไม่อยาก ไม่อยากติดตามกับบ่ต้องติดตามเพราะว่าถ้าคนที่ติดตามก้องห้วยไร่จริงๆจะรู้ว่าเขาเป็นสายกิจกรรมถึงแม้เขาจะเนาะอารมณ์เขาก็แบบ บุคลิกของเขาก็จะหำหามพูดจาอาจจะมีคำหยาบภาษาอีสานบ้างนั่นมันก็เป็นบุคลิกของเขานะคะแต่จิตใจของก้องห้วยไร่นี่คือดีมากๆทุกคนก็น่าจะเห็นนะคะว่า พี่ก้องเนี่ยพูดถึงชาลีกับกามินแล้วก็จินยังไงนะคะคือเขาก็เป็นพี่ชายใหญ่ที่พร้อมสนับสนุนน้องๆแล้วก็พี่ก้องเองก็ให้เกียรติชาลีตลอดแม้กระทั่งเรื่องของจินนะคะ วีซ่าต่างๆพี่ก้องก็บอกแล้วนะคะว่าไม่มีการตัดหน้าอะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็จะจ้างจินก็ต้องผ่านแน็กชาลีนะคะผ่านทีมงานของแน็กชาลีไม่มีการตัดหน้ากันแน่นอน เพราะฉะนั้นดราม่านี้หมดไปนะคะส่วนวันนี้ทำคลิปก็อยากให้ทุกคนนะคะไปฟังพี่ก้องห้วยไร่นะคะ เมาส์ชาลีกามินวันที่ไปเจอทั้งคู่ ที่คู่บอลนั่นแหละทุกคน เอาจริงๆนะพี่ก้องเนี่ยหลุดหลุดโป๊ะบ่อยมากนะคะ เรียกกามินว่า เมีย <laughs> เมียของแน็กชาลี ก็ไปฟังกันทุกคนน่ารักน่ารักนะคะ ก็ในเมื่อเขาคบหากันมีความจริงใจให้กัน คนที่เป็น เอฟ ซี แล้วไม่ชอบคนนั้นไม่ชอบคนนี้ก็ตามสบายเด้อบ่มักก็บ่ต้องมาติดตามเขาเจ้าเด้อ
เขาเป็นแฟนกันแล้วนะ
เพราะว่า
เหรอ
เหรอ
อยู่ข้างในนั่นแหละอยู่กับเพื่อนๆตอนนี้
เอาก็ถาม
ก็ถามเฉยๆพี่น้องกันจะไปโกหกกันทำไมเรา
โอ้โห เขารู้กันหมดแล้วพี่
อะไร
เปลี่ยนเรื่องแล้วไปบอกตกกุ้งกัน
ทำไมหน้าแดงแพ้นี่เหรอ
แพ้
หน้าแดงเลยนะแพ้
แพ้คำถาม เฮ้ยอยากตายเหรอ
นี่ ไม่อยากตายอยากรู้
โอ้ย
กูอยากรู้กูไม่ได้อยากตาย
ชาลีครับถูกต้องครับ
รอแป๊บนึง
เขาเป็นแฟนกันเด้อตอนนี้คือ ผมต้องหาโอกาสไปร้องเพลงกันคู่ครองมันฟังสุดๆแล้ว เพราะกูว่าเมื่อนั้นมันผิดสังเกตตรงที่ตอนที่ ไอ้กามินมันร้องคาราโอเกะเมามาน้องมันร้องคาราโอเกะเมามา ผมมันนั่งอยู่กับบักกันบักบักชาลี กามินยังมาฮอด กอดปั๊บคนนึงอ้าว บอแล้วกูว่าบอแมนแล้วกูว่าผิดสังเกตแล้วเอออยู่บ้านน้ำกันนี่กูกูก็กูก็บ่ได้เว้าอย่างไร แต่ว่าแบบ ยังมากอดข้อปั๊บนี่อ่า กูถามเนี่ยชีวิตจูอ่ะเวลาสูเมามาสูย่างไปกอดข้อไผ่ น่าเห็นบ่ตั้งเป็นข้อสงสัย ทุกคนสงสัยเบิร์ดกูบ่สงสัย อืมคนเฮาอ่ะมันสิมาเมาปานไหนมันก็ต้องรักษาสติเจ้าของมันแม่นว่าสิไปสิไปกอดใครก็ได้มันบ่ล่ะถ้าเกิดว่าคนที่เขาไปกอดนั้นเขาเขาเกิดอารมณ์ขึ้นมาเขาเอาเฮาไป อ่า เอาเฮาไป ไปกินข้าว มันได้เป็นจังไหนมันบ่ล่ะ
รีวิวกามินอ๋อ วันนั้นเบลกับพี่ก้องไป ไปบ้านชาลีไปคูบอล ทีแรกว่าจะไม่ไปทุกคนเพราะว่า มันดึกแล้ว เราต้องไปเตะบอลกับพี่เต๋าไง เรา เราแคนเซิลนัดพี่เต๋าไม่ได้ ตอนไปหา ชาลีมันก็ โทรมาเร่งพี่ก้อง ไอจินก็ส่งข้อความมา จินก็ จินก็รอ รอพี่ก้องจนจนถึงน่าจะตีหนึ่งกว่า กับตีสองอ่ะ ไปถึงก็ประมาณเกือบเกือบเที่ยงคืนเบลเบลกับพี่ก้องไปถึงอะค่ะ น้องก็สั่ง สั่งลาบสั่งส้มตำอะไรให้ก็เลยนั่งอยู่ที่ ชาลีมันจะทำคาเอ่อเหมือนคาเฟ่อยู่หน้าบ้านใหม่ที่น้องซื้อใหม่ เราไปถึงเราก็ได้ยิน สาวๆเขา ร้องเพลงไงทุกคน ร้องคาราโอเกะ ก็ได้ยินเสียงกามินนั่นแหละร้องคาราโอเกะอยู่ น้องๆก็เลยนั่ง เล่นอยู่ตรง น้องน้องเดินออกมาแล้วก็ สวัสดีค่ะ เออ เขาบอกว่าเขาจำได้ จำได้จำพี่ก้องได้ค่ะพี่เบลอะไรอย่างเงี้ย แต่ใดๆก็คือช่วงนี้ชาลีไม่ว่างทุกคน แม่งชอบหาย ผุบผุบโผล่โผล่ เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็หาย แต่คงหายคิดถึงพี่ก้องแล้วแหละ เพราะว่าไปหา โทรเร่งแบบ มาเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ย ไอ้เราก็ไปเตะบอลอยู่ ทีแรกว่าจะไม่ไปแต่แบบ สงสารไอ้จินไงถ้าไม่ไปตอนนี้มันก็ ไม่รู้จะได้แบบเจอกันแบบพร้อมหน้าวันไหน อ๋อสร้างโน่นสร้างนี่กับอนาคต มันจะซื้อที่ทั้งคูบอลละมั้งอะ ทั้งซอยมันเป็นของมันหมดเลยทุกคน ตีสองเดินดูที่กับชาลี มันซื้อบ้าน ใช่ปะ แล้วพอเขาย้ายออกแล้วมันก็กลายเป็นบ้านร้างใช่ปะแล้วมันก็พาเดินดูทั้งซอยนั้นมันเป็นบ้านร้างแล้วแบบ อีนี่กลัวกลัว กลัวกูกูกูไง แล้วตีสองมันก็พาเดินดูต้นไม้บ้างดูที่ชมนกชมไม้มึงตีสอง นี่ถ้าไปวันที่หนึ่งขอหวยแล้ว แต่ชาลีมเป็นคนไม่กลัวอะไรทุกคน ขำ ขำตอนไรเดอร์มาส่งของ ไรเดอร์มาส่งของแล้วชาลีออกมารับของบ้าง กามินออกมารับของบ้างแล้วคนส่งของคือแบบ โคตรฮา นั่งดูกับพี่ก้องแบบดูคนส่งของแบบตกใจที่แบบเห็นชาลีเห็นกามินไปรับของอะไรเงี้ย โคตรฮา
วันนี้ Sunday Friday อร่อยอร่อย restaurant come come
อร่อยจริง
อืม อืม เอา
ใช้ปั่นเยอะ
อืมอันเนี้ยนี่ไปโกงมะ
ด้อมไดโนดีใจที่พี่พี่ก้อง
ยังไม่หมด
เอ็นดู
I want 조금 eat.
อืมอืม สวัสดีนะครับ ขอให้เป็นวันพักผ่อนที่ดีนะครับบ๊ายบายเลยเดี๋ยวชาลีบ๊ายบายก่อนปีดปีดก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม ขอบคุณครับชาลีหล่อเสมอขอบคุณครับ